พอจะถ่ายหยุดเลียเลย เอาไอ้แกงมานี่ป่วนเลยเนาะ
อุ้ยอุ้ย
มันไม่เลียกันมันจะกัดกันวะ
เฮ้ย เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
ตาโตเลย นี่นี่นี่
อุ้ยอุ้ยกระโดดแล้ว นี่ตัวนี้มันเล่นอยู่นะ ชาเย็น
ยายจะเข้า น้องกุ้งหยิบไอ้ไม้ตียุงให้ยายที่ตรงหน้าโทรทัศน์
ยายจะเข้าไหมล่ะ ยายเข้าไหม
ไม่เข้าจะเอาไม้ตียุงยุงเยอะ
มันมีฝุ่นด้วยนะ
มันอ้าปาก
แล้วยายก็
อ้าวมันเล่นกันทั้งสองตัวแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสองตัวเลย
เอาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย โอ้ มันเล่น
โอ้โอ้โห
เอาปลาข้าวโพด น้องกุ้งเอานั่นโฟมดเอามาให้
ขา
อุ้ยอุ้ย
ปลา
วาย
จ้า
ข้าวโพดใช่
เอา
ฮะ
ข้าวโพดเทียน
กุ้งเอา นี่มาให้เอาหนูกินฝัก
เล่นแรงเนาะ
ยายกินเดี๋ยวเก็บไว้ให้ เคี้ยวไม่ไหว
เออเดี๋ยว ยายกิน
อุ้ยกระโดดเหยียบเท้าแพ้แล้ว
ยุงเยอะยุงตัวใหญ่
ว้าย
แกล้งมันเมื่อเช้าผูกคอมันอุ้ยมันวิ่งตามกัน
อย่าเอาผูกคอมันดิ
มันสั้นมันไม่เอาหกตัว
พุง
เดี๋ยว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 มันก็สนุกแล้วนะ แกงมันเล่นอย่างนี้นะแกงมันก็เล่นนะ
มันแก่ละ
แต่แมวชอบ อันนี้แมวว่าเด็กเด็กกว่าแกงแก่กว่าเยอะ
เนี่ยหนูชอบชานมมันน่ารัก
เนี่ย ควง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 ขาหน้า
ว้าย
เหมือนเสือไงเสือชอบเล่นอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาเลี้ยงเสือ
กัดชอบแล้วกัดมันทาสแมว
แมวโซนไม่เล่นไง
ยังส้มมันเริ่มแก่แล้วไงกินกับนอน
มันข่วนเพชรเปล่า
เล็บเขาไม่ยาวเขาระวังเฉย
ตัดเล็บเนี่ยต้องตัด จะแกล้งมันตัดโอ้ยมันขูดนั่นหมดแล้วเห็นไหม
ใช่ขูด มันสัญชาตญาณมันข่วน
อุ้ยอุ้ย
ปลา เขาออกกำลังกาย ตัวเขากัดละเดี๋ยวตัวพี่กัดละ
พอมันไหวมันก็ไหว
ใช่ใช่อยู่ที่เราอะ เดี๋ยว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 
เฮ้ย
มันไม่ยอมหยุดนะเนี่ยมันสู้นะสู้ เอาไข่มุกหยุดแล้ว
ชอบเชือกเชือกนั้นมันหามาเอง
ไข่มุกพักเหนื่อย
ไม่รู้มันจะหามาจากไหนมันไปหามาเอง
โอ้
ได้แล้วเขาได้ของเขาแล้วต้องยอมเขาก่อน
ดูเขาเล่นนะ
เขาได้แล้วเขาได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมล่ะ งำงำงำ
ดูเขาเล่นนะลูก
ตาเบ้วเลย
งั้นก็กิน
ตาแบ๊วตัวนี้ตาแบ๊ว ตัวนี้ตาดุ คนเนี้ยตาสวยนะ
ตาสวย
ผมชอบตัวเนี้ย ตาเขาสวยมากตาแบบผู้หญิงมากเลย
จะเริ่ม
ตัว
นี่เล่นด้วย
ตัวไข่มุกเนี่ยจะเหมือนผู้ชายหน่อยๆเหมือนแบบตัวผู้อะตัวแมนแมน
เล่นทั้งคู่เลย
ไม่หวานตาไม่หวาน
ตาหวานเนี่ย
และแย่งกันละแย่งกันละ
ไวว่ะแมวพวกนี้
โห
แกงส้มมันเบื่อแล้วนะถ้าเล่นพักเนี่ยมันจะเบื่อแล้วนะ
มันแก่ละ
เออมันเล่นเหมือนกันแต่มันแป๊บเดียวพักเดียวมันก็เดินหนีละ
ไม่มันคือแมวอ้วนแก่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะ
พักเดียวเหมือนไม่มีเพื่อนมั้ง
อืมไม่แมวไม่มีเพื่อน
แล้วมันก็แก่กว่าสองตัวเนี้ย แล้วมันก็จะไปปีกวิเวกของมันนั่งสมาธิของมันละ